Pop Culture คลิปนี้เราจะพามาเปิดตำนานของ The Matrix เพื่อต้อนรับการมาของ The Matrix Resurrection ภาคที่ 4 ของจักรวาล Matrix กันครับ จุดเริ่มต้นของ Matrix มาจากสองพี่น้องวาชอสกี้ ทั้งแอนดี้และแลลี่ ซึ่งทั้งสองคนนี้มีใจรักในศิลปะภาพยนตร์ และก็มีใจรักในสื่อ pop culture หลาย ๆ แขนง ทั้งวิดีโอเกม อนิเมะ หนังสือปรัชญา ซึ่งได้หล่อหลอมพวกเขาให้มาทำอาชีพในการทำภาพยนตร์ครับ ซึ่งพวกเขาเริ่มต้นด้วยการเสนอบทภาพยนตร์นักฆ่า Assassin ให้กับทาง Warner Brothers ซึ่งทางสตูดิโอเนี่ยชอบมาก จึงขอซื้อบทภาพยนตร์ แต่บทหนังก็ถูกริชาร์ด ดอนเนอร์ผู้กำกับของเรื่องนี้รื้อทิ้งและเขียนใหม่เกือบหมด จากโครงเรื่องเดิมทำให้สองพี่น้องนั้นพยายามอย่างหนักในการเอาชื่อของพวกเขาออกไปจากภาพยนตร์ Assassin ซะ เพราะนั่นไม่ใช่บทของเขาเลย แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จครับ ชื่อของพวกเขายังคงขึ้นว่าเป็นผู้เขียนบทอยู่ นั่นจึงเป็นแรงผลักดันของทั้งคู่ ว่าถ้าอยากอยู่รอดในวงการนี้ การเป็นแค่ผู้เขียนบทคงไม่ดีเท่าไหร่นัก จึงผันตัวเองให้กลายเป็นผู้กำกับซะเลยนี่ โปรเจกต์แรกของพวกเขาคือหนังภาพยนตร์เรื่องว่า Bound หนังระทึกขวัญในแบบ neo-noir ทั้งเขียนเรื่องและกำกับเอง ซึ่งได้ผลตอบรับในเชิงบวก และก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนัง mainstream แรก ๆ เลยนะครับ ที่ให้ตัวละครเอกเนี่ยเป็น LGBTQ ซึ่งพอผลตอบรับดีทำให้พวกเขาก็พร้อมแล้วครับ กับการทำหนังเรื่องต่อไปที่จะใส่ไอเดียเหนือจินตนาการ จนมันได้กลายเป็นหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ The Matrix เป็นการร่วมสร้างระหว่าง Warner Brothers และ Village Roadshow Picture ซึ่งเพียงแค่เริ่มถ่ายทำซีนแรกฉากไล่ล่าของ Trinity ทีมงานก็ตัดต่อส่งฉากนี้ให้กับผู้บริหาร Warner ดู ซึ่งพอพวกเขาได้เห็นก็มั่นใจเลยครับว่าสิ่งที่สองพี่น้องกำลังทำอยู่ ได้ออกมาถูกทางและพวกเขาก็สนับสนุนเต็มที่ พี่น้องวาชอสกี้ต้องการนำเอาหนังสือปรัชญา Simulacres and Simulation ของ Jean Baudrillard ที่ว่าด้วยแนวคิดว่าจริง ๆ แล้วเราอาจจะอยู่ในโลกเสมือนที่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง สื่อบันเทิงต่างๆ อย่างเช่นหนังเกมการ์ตูนล้วนเป็นสิ่งที่เราเสพ และให้ความสนใจกับมันมากกว่าโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งเหมือนกับเราเนี่ยหลุดไปยังโลกจำลองแล้วแหละ โดยที่แบบว่าเรานั้นไม่รู้ตัว
No, this steak doesn't exist. I know that when I put it in my mouth, the Matrix is telling my brain that it is juicy and delicious.
ถึงแม้หนังจะแฝงด้วยปรัชญา แต่มันกลับดูสนุกมากๆ เพราะการผสมฉากแอคชั่นแบบหนังกังฟู ที่เป็นชื่นชอบของพี่น้องวาชอสกี้ เขาได้เชิญปรมาจารย์ผู้กำกับคีบูอย่าง Yuen Woo-Ping มาดูแลให้ ซึ่งในตอนแรกทาง Yuen Woo-Ping ก็ปฏิเสธครับ ถึงแม้เขาจะอ่านบทและชอบหนังก็ตาม แต่สองพี่น้องวาชอสกี้ก็ไม่ยอมแพ้ตามตื้อจนได้มาครับ แต่ก็มีข้อแม้อยู่ว่าทาง Yuen Woo-Ping จะต้องได้ดูแลทุกอย่างเกี่ยวกับฉากต่อสู้ รวมถึงทีมงานของ Yuen Woo-Ping ก็จะเป็นคนฝึกนักแสดงเองด้วย นอกจากนั้นด้านภาพลักษณ์ของหนังในแง่ศิลปะและแฟชั่น ก็ทำออกมาในแนวคิดโลกดิสโทเปีย กับชุดหนังดำล้วนและใส่แว่นดำทุกครั้งที่ตัวละครอยู่ในโลกเมทริกซ์พวกเขาอยากจะให้เครื่องแต่งกายที่ดูสวมใส่ได้จริงในอนาคต และยังดูโดดเด่นทำให้เกิดปรากฏการณ์ Matrix Fashion ที่มีอิทธิพลต่อในวงการภาพยนตร์และแฟชั่นตั้งแต่หนังออกฉาย ซึ่งผลลัพธ์เมื่อผสมรวมกันทำให้ The Matrix กลายเป็นภาพยนตร์ไซไฟสตีมพังแอคชั่นที่มันสุดๆ จนถึงปัจจุบันนี้ The Matrix เป็นภาพยนตร์ที่แจ้งเกิดให้นักแสดงหลายๆ คน และทำให้บางคนที่ดังอยู่แล้วก็ดังขึ้นไปอีก เช่นแครีแอนมอสในบท Trinity ลอเรนฟิชเบิร์นในบท Morpheus ฮิวโกเวฟวิงในบทเอเจนต์สมิธและเคียนูรีฟในบทนีโอ แต่รู้กันไหมครับว่าเดิมทีนักแสดงเหล่านี้กว่าที่พวกเขาจะได้รับบทนี้เนี่ยมันผ่านการเสนอบทให้กับนักแสดงคนอื่นมาเยอะมากๆ ตอนแรกพี่น้องวาชอสกี้วางตัวละครนีโอไว้ว่าอยากจะเป็นจอห์นนี่เดปแต่ทาง Warner Brother อยากได้แบรดพิตต์แต่กระบวนการเสนอบทต้องผ่านการประชุมระหว่างนักแสดงและพี่น้องวาชอสกี้ ซึ่งขั้นตอนนี้แหละที่ทำให้หลายคนปฏิเสธบท เพราะพวกเขาไม่เข้าใจคอนเซปต์หนังที่สองพี่น้องนั้นพยายามอธิบายให้ฟัง แบรดพิตต์ปฏิเสธบทไป และก็มีการประชุมกับลีโอนาร์โด ดิคาปิโอ แต่พระเอกสุดหล่อจากไททานิกก็ขอพักจากหนัง Special Effect ไปก่อน และบทก็ถูกเสนอให้กับวิลสมิธก็ปฏิเสธไปอีก และก็หนีไปรับบทหนัง Wild Wild West ที่แย่ทั้งรายได้และคำวิจารณ์ โดยเขามาอธิบายผ่าน YouTube ของเขาว่า เป็นการตัดสินใจที่แย่ที่สุดในชีวิตของเขาเลย แต่จะโทษเขาก็ไม่ได้หรอก เพราะเขาก็ไม่เข้าใจจริงๆครับ ถึงการอธิบายคอนเซปต์ของหนังของพี่น้องวาชอสกี้ โดยเฉพาะไอฉากที่ต้องกระโดดเตะและมีกล้องรอบๆตัวเขาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาปฏิเสธบทของนีโอไป แต่เขาก็ไม่ได้เสียใจนะครับ เพราะว่าเคียนูรีฟเนี่ยก็คือนีโอที่สุดยอด ซึ่งหากเขารับบทนีโอไปมันอาจจะไม่ได้เป็นตำนานในแบบทุกวันนี้ก็ได้ กว่าจะได้นีโอนี่ก็ยากลำบากนะครับ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งของ The Matrix คือการยืดหยุ่นเรื่องความหลากหลายทางสีผิวและเพศ เพราะระหว่างที่พวกเขาหาคนที่เหมาะสมกับบทนีโอ มันเคยมีไอเดียว่าทีมงานพูดคุยกันจะเปลี่ยนตัวละครนี้ให้กลายเป็นผู้หญิง
There is no spoon.
แล้วเสนอบทให้กับแซนด้าบูล็อกที่เป็นคู่จิ้นกับเคียนูรีฟในหนังเรื่อง Speed นั่นแหละครับ แต่อย่างที่เราเห็นมันก็ไม่ได้เกิดขึ้น ส่วนบทมอร์เฟียสแต่เดิมจะให้ลุงชอนคอนเนอรี่หรือวาลคิมเมอร์มาประกบคู่กับวิลสมิธแต่พอไม่ได้วิลสมิธเขาก็เปลี่ยนใจครับ ไปยื่นบทให้ลอเรนฟิชเบิร์นเพราะพวกเขาเนี่ยอยากจะให้ 2 ตัวละครนี้เกิด contrast กันครับไม่ให้เอาคนขาวเนี่ยมาสอนคนขาวหรอก ส่วนบทของ Trinity Carrie Ann Moss กว่าจะมาถึงเธอนั้นทีมงานก็เสนอบทให้กับนักแสดงเยอะมาก ทั้งแซนด้าบูลล็อกเอง เจนนิเฟอร์คอนเนลลี่ เจด้าพิงเกนสมิธภรรยาของวิลสมิธ มาริสาโทเม ป้าเมของเราซาลมาฮาเยตที่รับบท Ajax ใน Eternals และอีกมากมายครับ ล่าสุดมาดอนน่าราชินีเพลงป๊อปก็เคยเผยว่าเธอได้รับเสนอบท Trinity แต่ก็ปฏิเสธไป ซึ่งเธอก็รู้สึกผิดมากที่ไม่รับเล่นบทนี้ นอกจากนี้ในเรื่องของนักแสดง The Matrix นะครับก็มีอาถรรพ์เกี่ยวกับนักแสดงเสียชีวิตด้วย ซึ่งเกิดขึ้นในทุกภาคทำให้ทางทีมงานต้องหาทางวิธีรับมือทุกครั้งเสมอ เริ่มต้นจากภาคแรกก็มีการตัดบทตัวละครออกก่อนหนังถ่ายทำนะครับ เพราะว่าคุณไมเคิลฮัตเชนสมาชิกจากวง INXS ได้รับการคัดเลือกให้มาแสดงบทสำคัญในภาพยนตร์ The Matrix ภาคแรก แต่หลังจากที่เขาแจ้งเรื่องนี้ให้กับนักแสดง 3 วันให้หลัง ก็พบข่าวร้ายว่าคุณไมเคิลได้เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตาย ทางทีมงานจึงต้องตัดตัวละครนี้ทิ้งไปครับ ในภาค Reloaded นักร้องสาวอาริยาที่ได้เข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ The Matrix Reloaded ไปแล้วบางส่วน ก็เสียชีวิตกระทันหันจากเครื่องบินตกทำให้ทางทีมงานจะต้อง cast นักแสดงใหม่ก็คือโนนาเกย์ให้มารับบทซีในภาค Reloaded และ Revolution ซึ่งพวกเขาต้องถ่ายทำใหม่ทั้งหมดในฉากที่อาริยาเคยเข้าฉากไปแล้ว รวมถึงนักแสดงกอเรียฟอสเตอร์ในบท The Oracle ก็เสียชีวิตหลังถ่ายทำภาค Reloaded เสร็จ พวกเขาจึงต้อง cast นักแสดงมาใหม่ในการถ่ายทำภาค The Matrix Revolution โดยได้คุณแมรี่อลิสมารับบท The Oracle แทน หนึ่งสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของ The Matrix เลยก็คือรหัสโค้ดฝน ที่เป็นวิธีอ่านสิ่งที่เกิดขึ้นในโลก The Matrix แต่ทราบกันไหมครับว่าจริง ๆ แล้วโค้ดตัวหนังสือภาษาญี่ปุ่นน่ะมันมาจากสูตรอาหารซูชิ เรื่องนี้เปิดเผยโดยคุณไซมอนไวลี่ซึ่งเป็น production designer ของหนังเรื่องนี้ ในตอนแรกฉากรหัสเขียวนี้จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับที่ทางทีมงานนั้นดีไซน์คิดขึ้นมาเอง แต่สองพี่น้องวาชอสกี้เห็นแล้วเขารู้สึกยังไม่โดนใจนัก อยากได้รูปแบบอะไรที่มันดูเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นหรือมังงะหน่อย ซึ่งบังเอิญเลยครับที่คุณไซมอนเนี่ยดันมีภรรยาเป็นคนญี่ปุ่น แล้วก็ได้ไปเจอกับหนังสือสูตรซูชิที่บ้านเล่มหนึ่งที่มีตัวอักษรเตะตาเขามาก เขาเลยหยิบเอาหนังสือนี้มาสแกนตัวอักษรออกมา ส่งไปให้ฝ่ายเทคนิคลองเอาไปทำฉากรหัสเขียวดู ในตอนแรกพวกเขาก็ให้รหัสเขียวเนี่ยวิ่งจากซ้ายไปขวาครับ แต่พอดูแล้วเขากลับรู้สึกเฉยๆ ไม่ส่งผลต่ออารมณ์ตอนดูเท่าไหร่ เลยปรับให้รหัสนั้นไหลจากบนลงล่างเหมือนกับเม็ดฝน จนโป๊ะเชะ นี่แหละฉากรหัสเขียวที่พวกเขาตามหา ฉากนีโอหลบกระสุนอันเป็นที่น่าจดจำของแฟนหนัง มันมีชื่อเรียกว่า Bullet Time คำนี้ปรากฏในบทหนัง The Matrix เพื่ออธิบายว่ามันคือฉากที่เราจะได้เห็นกระสุนปืนค่อยๆถลาคลื่นลมอย่างช้าๆ slow motion ผ่านหัวของนีโอไป ในขณะเดียวกัน กล้องก็จะหมุน 360 องศารอบตัวนักแสดง ซึ่งเทคนิคนี้พัฒนาโดยคุณจอห์นเกตา ซึ่งพวกเขาใช้วิธีการเอากล้องหลาย ๆ ตัวมาวางในรางรูปวงกลม ล้อมตัวนักแสดง และกดชัตเตอร์ในเวลาที่ไล่ ๆ กัน จนได้เฟรมภาพรอบตัว แล้วเอามาเรียงกันจนเหมือนมุมภาพนั้นมันหมุนรอบตัวนักแสดง ต้นกำเนิดของ Bullet Time จริง ๆ มันก็มาจากต้นกำเนิดในการคิดค้นกล้องถ่ายภาพเคลื่อนไหว ในการทดลองในปี 1878 ของคุณเอ็ดวาร์ด ไมบริดกับการพนันกันว่าม้าระหว่างวิ่งกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง เท้าจะลอยทั้ง 4 ข้างหรือไม่ ซึ่งคุณไมบริดนะครับเอากล้อง 12 ตัวผูกกับไกชัตเตอร์ และเมื่อม้าวิ่งมาถึงจุดกระโดดชัตเตอร์จะลั่นไล่ๆกันในเสี้ยววินาทีทำให้ได้ภาพ 12 เฟรม ที่เอามาต่อกันเหมือนเป็นภาพเคลื่อนไหว ซึ่งทีมงานของจอห์นเกตาที่ดูแล Visual Effect ของเรื่องนี้ทำออกมาได้อย่างโดดเด่นมาก ด้วยงบที่จำกัด แต่ก็สามารถสร้างสรรค์ผลงาน จนเตะตากรรมการคว้ารางวัลออสการ์สาขา Visual Effect ยอดเยี่ยม ในปี 1999 เอาชนะคู่แข่งคนสำคัญอย่าง Star Wars The Phantom Menace ได้ด้วย คือ The Matrix ไม่ใช่เพียงแค่ได้แรงบันดาลใจจากหนังสือปรัชญาหนังแอคชั่นฮ่องกงนะครับ มันได้รวบรวมความคลั่งไคล้ของทีมงานที่ชื่นชอบอนิเมะจากฝั่งญี่ปุ่นเข้าไว้หลายเรื่อง ทั้งความเป็นโลกอนาคตแบบไซเบอร์พังก์อย่างอากิระและ Ghost in the Shell เพราะในขั้นตอนในการนำเสนอโครงสร้างของพี่น้องต่อผู้อำนวยการสร้างอย่างโจเอลซิลเวอร์ พวกเขานั้นได้บังคับให้โปรดิวเซอร์เนี่ยมานั่งไล่ดูอนิเมะหลาย ๆ เรื่องที่พวกเขาอยากจะทำเป็นหนัง และบอกว่าอยากจะเอาอนิเมะพวกไซเบอร์พังก์พวกนี้เนี่ยทำออกมาให้มันดูสมจริงมาก ๆ ในเรื่อง The Matrix ที่เขากำลังจะทำอยู่ เราจึงได้เห็นมุมภาพต่าง ๆ ที่ละม้ายคล้ายกับ Ghost in the Shell อยู่หลาย ๆ ซีน ซึ่งทางผู้สร้างฝั่งญี่ปุ่น มิซูฮิสะ อิชิกาวะ ผู้ร่วมก่อตั้ง Production IG ที่สร้าง Ghost in the Shell ยังชื่นชมเลยครับ ว่าการนำเสนอของสองพี่น้องที่ทำให้สตูดิโอนั้นยอมทาง The Matrix เป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อ เพราะเขามองว่าการอธิบายหรือเสนอโครงการไซเบอร์พังต่อเหล่าสตูดิโอที่เป็นหัวโบราณน่ะมันเป็นเรื่องยากที่จะทำให้พวกเขามองเห็นภาพ และไว้วางใจให้ทำมาเป็นหนังได้ ซึ่งทางพี่น้องวาชอสกี้ได้ใช้บริการของคุณเจฟแดโลและสตีฟสโครเช่ให้มาวาดสตอรี่บอร์ดกว่า 600 หน้า เพื่อให้สตูดิโอนั้นเห็นภาพที่พวกเขาต้องการจะสื่อออกมาอย่างไรใน The Matrix แบบตรงไปตรงมา หลังจาก The Matrix ออกฉายทำเงินไปได้ 463 ล้านเหรียญสหรัฐ กลายเป็นหนังทำเงินสูงสุดอันดับ 5 ของปี 1999 และเป็นหนังเรต R ที่เปิดตัวสูงสุดในช่วงเวลานั้น จากทุนสร้างหนังเพียงแค่ 63 ล้านเหรียญ รวมถึง The Matrix ยังส่งผลให้กับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ เทคนิค Bullet Time หรือฉาก Slow Motion มีอิทธิพลต่อแวดวงภาพยนตร์โฆษณา ทั้งในฮอลลีวูดเองก็เอาไปทำตามๆกัน หรือเอาไปทำในเชิงล้อเลียน และวิดีโอเกมอย่าง Max Payne ก็เอา Bullet Time มาเป็นจุดขายในวิดีโอเกมของพวกเขา คือในวงการ Pop Culture เนี่ยช่วงหนึ่งกลายเป็น Matrix Fever ไปเลยครับ The Matrix กลายเป็นมาตรฐานฉากแอคชั่นที่ยิ่งใหญ่ ปลุกกระแสหนังแอคชั่นกังฟูให้เป็นที่แพร่หลายในฮอลลีวูด จนสตูดิโอหลาย ๆ ที่พากันอยากจะได้ฉากสู้แบบ The Matrix บ้าง และมรดกการออกแบบฉากต่อสู้สุดมัน ก็ตกทอดมายังปัจจุบันต่อแชสตาเฮลสกี้อดีตสตันท์แมนของเคียนูรีฟในกองถ่ายของ The Matrix ซึ่งเขาผันตัวกลายมาเป็นผู้กำกับจอห์นวิกสุดมันที่เราได้ชมกัน การประสบความสำเร็จของ Matrix ส่งให้หนังนั้นสร้างภาคต่อมาอีก 2 ภาค นั่นก็คือ The Matrix Reloaded และ The Matrix Revolution ที่พวกเขามั่นใจมาก จึงให้หนังนั้นถ่ายทำพร้อมกันไปเลยแบบ back to back และออกฉายในปีเดียวกันคือปี 2003 ไหนพวกเขาจะออกอนิเมะอย่าง Animatrix ที่ให้สตูดิโอจากญี่ปุ่นมาทำการร่วมสร้างเนื้อหาที่อยู่ในจักรวาลนี้ และก็มีวิดีโอเกม Enter the Matrix ที่เป็นเหตุการณ์คู่ขนานในภาค Reloaded ที่พี่น้องวอชอสกี้เขียนเรื่องและกำกับ footage เองด้วย รวมถึงพวกเขาไม่อยากจะให้หนังจบลง จึงสร้างเกม Matrix Online ขึ้นมา โดยเนื้อหาจะสานต่อเรื่องราวที่จบลงไปใน The Matrix Revolution ภาพยนตร์ The Matrix จบไตรภาคไปตั้งแต่ปี 2003 ผ่านมาเกือบ 20 ปี เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า The Matrix กลายเป็นภาพยนตร์หนึ่งในตำนานฮอลลีวูดสร้างปรากฏการณ์หลาย ๆ สิ่ง และเป็นแม่แบบให้กับภาพยนตร์ไซไฟในยุคปัจจุบัน ได้ปูทางด้าน Visual Effect ภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ในปัจจุบันอีกด้วย Pop Culture ตอนต่อไปเราจะพูดถึง 10 เกร็ดหนังจาก The Matrix Resurrection และภาพยนตร์ The Matrix Resurrection จะฉายวันที่ 16 ธันวาคมนี้ และก็อย่าลืมไปชมกับระบบภาพที่ดีที่สุด ประสบการณ์ครั้งแรกที่ดีที่สุด บนจอภาพยนตร์ IMAX พร้อมด้วยระบบเสียงกระหึ่ม ที่จะทำให้คุณนั้นเหมือนเข้าไปอยู่ในโลกของ The Matrix เลยครับ และพิเศษสุดๆ เมื่อซื้อบัตรภาพยนตร์ล่วงหน้า The Matrix Resurrection เฉพาะระบบ IMAX ทุกหนึ่งที่นั่ง สามารถแลกรับโปสเตอร์ IMAX ได้ฟรี1แผ่น ใครอยากได้ต้องรีบหน่อยละครับ เพราะว่าของนั้นมีจำนวนจำกัดจริง ๆ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Major Group ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับคลิปใหม่ๆของทาง Major Group ได้ทันที และพบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ